วันนี้อยากจะสร้างพลังให้กับตัวเองจงถามคำถามที่ถูกต้องให้กับตัวเองนะคะถามแรกวันนี้คุณจะต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นคุณมีความสุขหรือเปล่าหรือคุณมีความสุขกับการทำสิ่งไหนไปทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะแล้วก็คำถามที่สองเลยนะคะวันนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นกับสิ่งไหนนะคะ ถ้าคุณยังไม่ตื่นเต้นเราก็สร้างความตื่นเต้นสร้างความท้าทายให้กับตัวของเราเองได้ด้วยตัวเราเองนะคะโดยการคิดถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ ฝึกฝนค่ะฝึกฝนทำนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณเองก็ฝึกฝนค่ะ วันนี้เราอยากจะสำเร็จถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเองแล้วเราจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วก็คำถามที่สามเลยวันนี้นะคะคุณภาคภูมิใจอะไรกับตัวของคุณเองบ้างในชีวิตของคุณเนี่ยคุณภาคภูมิใจอะไรบ้างนะคะแล้วก็คำถามที่สี่เลยนะคะวันนี้คุณได้ทุ่มเทอะไรให้กับตัวของคุณเองบ้างนะคะ คุณอยากจะสำเร็จในเรื่องไหนคุณได้ลงมือทำได้ทุ่มเททำในสิ่งสิ่งนั้นแล้วหรือยังนะคะแล้วก็คำถามที่ห้าคือวันนี้ คุณรักใครใครรักคุณบ้างนะคะการที่คุณ จะเป็นที่รักหรือว่าการที่คุณจะรักใครนั้นคุณก็จะต้องออกมาเป็นผู้ให้ก่อนนะคะการที่เราออกมาเป็นผู้ให้นั้นนะคะยุคนี้ยุคออนไลน์นะคะเราออกมาเป็นผู้ให้ทางหน้าจอโทรศัพท์นี่แหละแต่คนเห็นคุณเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดเลยนะคะคุณจะต้องออกมาเป็นผู้ให้เพื่อที่อยากจะได้สิ่งไหนอยากจะได้รับความรักคุณก็ต้องให้ความรักออกไปก่อนนะคะ แล้วก็คำถามที่หกเลยนะคะคุณได้สำนึกรู้คุณกับอะไรแล้วบ้างนะคะวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้สำนึกรู้คุณกับสิ่งไหนที่มันผลักดันและพาตัวคุณให้มาถึงจุดจุดนี้นะคะอย่าหยุดเดินนะคะถ้าตราบใดที่คุณหยุดเดินแล้วนะคะคุณก็จะถึงประตูแห่งความสำเร็จของคุณช้าลงนะคะเดินต่อไปค่ะเพราะว่าชีวิตของเรา มันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและท้าทายเกิดมาครั้งหนึ่งนะคะ ต้องลองทำในสิ่งดีใหม่ๆและก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วมาเจอกับครูนมใหม่นะคะสวัสดีค่ะ